เอ่อแต่ก่อนคิดว่าฮวงจุ้ยอ่ะโอเคอะนะคะ แต่ยังไม่เคยเข้ามาเรียนไม่ได้สัมผัสพอดีแฟนชวนมาเรียนนะคะก็คิดว่าเอ้ยทำไมต้องให้มาเรียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาเรียนเสร็จ กะว่าจะเรียนแค่คอร์สเดียวพอถึงเวลาปุ๊บ บอกแฟนว่าขอลงต่อนะ แฟนบอกตามใจแล้วแฟนก็หยุดเรียนไอ้ตัวเราก็เรียนเรียนมาเรื่อยๆมีความรู้สึกว่าสนุกค่ะแล้วมันมันมันเหมือนกับว่ามันได้เอาไปใช้แล้วมันมันตอบโจทย์ที่เราเพราะเราทำธุรกิจใช่ไหมคะมันตอบโจทย์ที่ว่าเฮ้ยเรา เราต้องเราต้องทำได้นะ มันธุรกิจของเราต้องไปด้วยดีแน่เลยเพราะว่าฮวงจุ้ยช่วยเราได้แน่
ค่ะ
อืมค่ะก็เลย ติดใจเรียนต่อเลยค่ะ อาจารย์สอนทำให้ไม่เบื่อเลยไม่ง่วงไม่อะไรเลยค่ะเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะเช้าไปเย็นกลับ
ต่างจังหวัดเลยอะ
ค่ะอยู่ระยองอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มัน
คิดว่าคิดว่าสนุกมากยังไงก็จะจะชวนหลานมาเรียนด้วยคราวหน้า แรกอะค่ะมันก็เกร็งๆนะคะเอ้เราจะเรียนทันไหมเราจะตามเขาได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ได้มาเรียนตั้งแต่อาทิตย์แรกอย่างเงี้ยค่ะ
เออคือเราไม่คิดว่าเราจะเรียนแล้วเข้าใจหรือเปล่าใช่ไหมคะมันเหมือนกับว่าเป็นศาสตร์ที่แบบว่า
อ๋อค่ะ
มันไม่น่าจะเข้าใจง่ายแต่พอมาเรียนปุ๊บวิธีการสอนของอาจารย์เข้าใจง่าย แล้วก็เพื่อนๆเนี่ย เขามีน้ำใจกันนะคะ
ค่ะ
หากเขาจะแนะนำจะสอนจะอะไรกัน สนุก ดี ดีมาก อือมีน้ำใจทุกคนเลยน่ารักทุกคน อยากมา ทุกครั้งที่พอวันเสาร์ทำงานเหนื่อยใช่ไหมฮะจันทร์ถึงเสาร์เดี๋ยววันอาทิตย์ฉันจะไปเรียนฉันจะไปเจอเพื่อนนะ สนุกค่ะไม่เบื่อ ตั้งแต่เรียนได้ใช้ตลอด
อืมแล้วมีผลไหมคะ
จะดู ดูทุกวัน
อืม
พอเราได้รับอะไรที่มันประหลาดประหลาดเราจะดูย้อนกลับไปนะคะเฮ้ยใช่
อืม
อพอทำธุรกิจมันมีแบบลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาลองย้อนกลับไปอุ้ยมันเป็นช่วงเวลานั้นจริงๆเลยนะพอพอเป็นช่วงเวลานั้นปุ๊บเราก็มองอย่างไปข้างหน้าอีกว่าถ้าถึงเวลาอย่างเงี้ยมันจะมีอีกไหมเอ้ยบางทีนะมันไม่มาทำไมมันไม่มาแต่ พอถึงเวลาปุ๊บมันมาจริงๆอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ได้มันคือมันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดที่ว่าคุณดูเสร็จคุณจะต้องได้นะ แต่ว่าถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เราย้อนกลับไปแล้วมันใช่มันใช่เลยล่ะ
ค่ะ
แล้วยอดขายจากที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะไม่เคยเดือนนี้ค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้ยอดขายที่แบบทะลุ สามปีนะคะผมมาเรียนฮวงจุ้ยกลับไปจัดอาจารย์ช่วยแนะนำ ค่ะ ใช่ ก็ทำให้เราเข้าใจนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทำเวิร์กช็อปเนี่ย ก็รู้แค่แค่ตำรา
ค่ะ
เราเอาไปดัดแปลงใช้ไม่ได้ แต่พอทำเวิร์กช็อปปุ๊บ วิธีที่อาจารย์สอนกับที่อาจารย์พาเราไปดูเนี่ยค่ะ มันจะเอามาให้เราช่วยช่วย อย่างเงี้ยมันก็ว่าประสานกันนะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วพอเราไปดูให้คนคนอื่น เราก็จะเอาไอ้พวกนั้นอะมาช่วยด้วย เป็นเคสได้เลยอะค่ะ
เขายังไงดีคะ
โอ้ยอยากจะมาเป็นเพื่อนเขาด้วย
อืม
ปีหน้าถ้าอาจารย์ยังสอนอีกถ้าจะติดตามต่อนะคะอาจจะมาเรียนทบทวนอีก เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีเคสที่มากขึ้น อืมหลายเคสนะคะจะทำให้เราเป็นประสบการณ์ได้
ค่ะ
ชวนหลานไปแล้วค่ะ